ให้ทานเลี้ยงพระบำรุงศาสนา แล้วก็หาได้รับเอาตัวศาสนาไปเรียนรู้และปฏิบัติไม่ ดีแต่ทำบุญเลี้ยงพระให้ทานบำรุงศาสนาอย่างเดียว ไม่รู้จักรับเอาตัวของพระศาสนาไปศึกษาและปฏิบัติและให้ได้รับประโยชน์เต็มตามควรแก่การปฏิบัติ คนชนิดนี้แหละคือคนที่ทำบุญเหมือนกับเลี้ยงไก่ไว้ไข่ให้หมากิน ทำบุญมากมายจนตลอดชีวิต ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นั่นเอง เพราะว่าจิตใจไม่ได้ดีขึ้นกิเลสไม่ได้เบาบางลง ไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาคืออะไรไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ไม่รู้ว่าหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร เพียงแต่จะรู้ก็ไม่รู้เสียแล้วแล้วจะปฏิบัติได้อย่างไรก็เลยไม่ได้มรรคผลประการใด นี้เรียกว่าทายกทายิกาที่ดีแต่เลี้ยงไก่ไว้ไข่ให้หมากิน ขออภัยที่ต้องใช้คำตรงๆ โศกกระโดกอย่างนี้ เพราะว่าเป็นการช่วยความจำได้อย่างดี ว่าทายกทายิกาทั้งหลาย จงได้หยุดการบำเพ็ญบุญชนิดเลี้ยงไก่ไว้ไข่ให้หมากินนั่นเสียทีเถิด จงได้ขยันเลี้ยงไก่ไปในทางที่ว่ารู้จัก ถือเอาไข่ จากไก่และไปเป็นประโยชน์แก่ตนให้ได้ให้มากถึงที่สุดเถิด ขอให้บำรุงศาสนาแล้วได้รับประโยชน์จากศาสนา เป็นผู้เรียนรู้ตัวศาสนาเป็นผู้ปฏิบัติตัวศาสนา เป็นผู้มีจิตใจที่สะอาดมีจิตใจที่สว่างและมีจิตใจที่สงบ ความที่มีจิตใจสะอาดสว่างสงบนี่แหละ คือตัวแท้ของศาสนา คือเยื่อเนื้อของศาสนาเปรียบเหมือนกับไข่ไก่ที่มีประโยชน์ ส่วนอาการที่สักว่าเลี้ยงว่าทำบุญนั้นไม่สำเร็จประโยชน์ก่อน เป็นแต่เพียงได้บุญเมาเมาเอาเท่านั้นเองยังไม่แน่นอน ถ้าจะให้แน่นอนต้องรู้จริงว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรอะไรเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ได้รับผลของการปฏิบัติจริงๆ เช่นพระพุทธศาสนาสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็สามารถที่จะเอามาปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันอยู่ทุกเวลานาที เป็นผู้มีความสุขสบายดี ตลอดเวลาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาทำการงานหรือเวลาพักผ่อน ล้วนจะมีความสุขสงบไปทั้งนั้น อย่างนี้เรียกว่าผู้ที่เลี้ยงไก่แล้วได้กินไข่ คือผู้ที่บำรุงศาสนาแล้วได้รับประโยชน์จากศาสนาเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำบุญ ด้วยความรู้จักบุญแล้วก็ได้บุญนั้นมาจริงๆ <coughs> ทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจความข้อนี้ยิ่งขึ้น จะได้วิสัชนาในคำว่าบุญโดยละเอียดออกไป คำว่าบุญนี่ แปลว่าเครื่องฟูใจก็มี และแปลว่า เครื่องชำระชะล้างซึ่งบาปก็มี เราจะเอาความหมายสำคัญกันดีกว่า ความหมายที่สำคัญคือความหมายที่ว่า เป็นเครื่องชะล้างซึ่งบาปนั่นเอง ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนจำไว้ว่าคำว่าบุญ มีความหมายชั้นสำคัญสูงสุดว่าเป็นเครื่องชำระชะล้างซึ่งบาป อย่าเอาแต่ว่าเป็นเครื่องฟูใจอิ่มใจสบายใจเลย เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องผิด <coughs> ขึ้นมาไม่ทันรู้ตัวก็ได้ ถ้าเอาเป็นว่าบุญเป็นเครื่องชำระชะบาปชะล้างบาปแล้วไม่มีทางจะผิด หรือจะผิดก็ผิดแต่น้อย ยังมีส่วนถูกอยู่นั่นเอง ถ้ามุ่งหมายจะให้เป็นเครื่องชำระชะล้างซึ่งบาป